บ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะ ส่วนของเราอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะ และสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ ยังคงจัดเป็นโปรไม้ชุด มาให้ลูกค้าได้เลือกชมกันอีกเช่นเดิมนะคะ คลิปนี้จะพิเศษหน่อยนะนะคะ จัดหน้าไม้มาให้ลูกค้าได้เลือกชมทั้งหมดเลย ยี่สิบ ชุดด้วยกันนะคะ หนึ่งชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมด สาม ต้นนะคะ จัดให้ในราคาที่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ แต่คลิปนี้นะขอเป็นค่าจัดส่งนะคะ ค่าจัดส่งเหมาเหมาจะอยู่ที่นะคะ สามสิบเก้า บาทค่ะ ค่าจัดส่งเหมาเหมา สามสิบเก้า บาทค่ะ สั่งได้เลยไม่จำกัดจำนวนต้นนะคะ สั่งได้เลยไม่จำกัดจำนวนชุดนะคะ จะรับสองชุดก็ได้ สามชุดก็ได้ ห้าชุดก็ได้ หรือใครชอบจัดเลยค่ะ สิบ ชุดก็ได้นะ ค่าจัดส่งก็จะอยู่ที่ สามสิบเก้า บาทอีกเช่นเดิมนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ แอมถ่ายทำไว้ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ มีนาคม ขนส่งทางไปรษณีย์ไทยนะคะ และการจัดส่งของเรานะคะ จะแพ็คจัดส่งทางกระถางแบบครอบแก้ว บรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส อีกเช่นเดิมค่ะนะคะ มาต่อกันเลยนะสำหรับช่องทางการติดต่อในการสั่งซื้อบอนสีนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า บ้านนะบอนสีค่ะ เบอร์นี้สามารถโทรได้และแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติมได้นะ เล็งไว้ได้เลยนะคะ มีมาทั้งหมด ยี่สิบ ชุดด้วยกันนะคะ ค่าจะส่งเมาเมา สามสิบเก้า บาทสั่งได้ไม่จำกัดจำนวนชุดนะ ชี้แจงรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมไม้สวยๆใน อี พี ที่สองเจ็ดสองกันเลยค่ะ เริ่มกันที่รายการชุดที่หนึ่งนะคะ สามกระถางในชุดที่หนึ่งจะมีอะไรบ้าง ต้นแรกนะคะ ต้นนี้นะมีชื่อว่ากระบี่นายร้อยนะคะ ขึ้นป้ายขาวมาสวยมากนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบสอง เซนค่ะ แล้วก็ให้ต้นนี้ไปด้วยนะ เป็นบอนกาบนะคะ มีชื่อว่าสาวไทยไผ่นะ โตไปสวยมากนะคะ เส้นกระดูกจะออกอ่าดำๆนะคะ ใครชอบไม้โทนดำเก็บได้เลยนะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าเสวกโลหิตค่ะนะคะ เป็นบอนกาบกึ่งบอนแข้งนะคะ ระดับความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบสาม เซนนะคะ สามกระถางนี้อยู่ในชุดที่หนึ่งในราคาที่ เก้าสิบเก้า บาทค่ะต่อกันที่รายการชุดที่สองนะคะ จะได้อะไรไปบ้างค่ะ ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่ากระบี่นายร้อยให้ไปหนึ่งต้นนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ มีชื่อว่ามงคลปฐมนะคะ ขึ้นด่างขาวมาสวยมาก ความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบสอง เซนค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ต้นสุดท้ายนะ มีชื่อว่าวาสุกรีนะคะ โทนสีชมพูขอบใบเขียวสวยมากๆค่ะนะคะ ฝากไว้ด้วยนะ หน้าไม้ทั้งสามต้นนี้นะคะ อยู่ในชุดที่สองค่ะมาต่อกันที่รายการชุดที่สามนะคะ ชุดที่สามค่ะ ต้นแรกนะ ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าเรนูนครนะคะ ติดป้ายขาวมาแล้วเนาะ จัดให้หนึ่งต้นค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะ มีชื่อว่าอสงไขยค่ะ ขึ้นพื้นสีชมพูกระดูกเขียวสวยแล้วนะ แล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นไม้ฟอร์มกอเป็นลูกไม้ฟอร์มกอค่ะหนึ่งกระถางได้ไปสองต้นนะคะสามต้นนี้ย้ำกันอีกรอบนะคะอยู่ในชุดที่สามค่ะต่อกันที่รายการชุดที่สี่นะคะชุดที่สี่ลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างต้นนี้นะคะเป็นไม้เก่าจัดอยู่ในตับนะคะขุนช้างขุนแผนนะคะเป็นไม้ป้ายที่ทำยากมากๆค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าคมขวานเขียวนะคะเขียวป้ายซ้ายนะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าทรัพย์เจริญให้เป็นหนึ่งกระถางค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสาวท้ายไผ่นะสาวท้ายไผ่เป็นบอนกาบเนาะเป็นบอนกาบโชว์เส้นกระดูกสวยมากนะคะและก็นะคะมาดูกันนะนะคะเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวแอมให้ดูนะนี่คือตัวอย่างนะคะตอนโตของสาวท้ายไผ่นะเส้นกระดูกมาสวยมากๆค่ะใครชอบบอนกาบนะคะโทนสีเข้มๆเก็บได้เลยนะฝากไว้ด้วยค่ะหน้าไม้นะคะทั้งสามต้นอยู่ในชุดที่สี่ค่ะมาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่ห้านะคะจะมีอะไรบ้างต้นแรกเลยนะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าณเมืองนนท์นะคะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะได้ต้นเล็กๆไปด้วยนะต้นนี้ก็ติดด่างชมพูสวยนะนะคะนำไปจัดฟอร์มกอได้เลยนะปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ไม้ป้ายอีกหนึ่งต้นนะคะต้นนี้นะมีชื่อว่านารีบุรพาค่ะพื้นชมพูนะคะป้ายเขียวนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า เซนค่ะแล้วก็จัดตับจังหวัดไปให้ด้วยนะคะหนึ่งต้นค่ะต้นนี้มีชื่อว่าจังหวัดอ่างทองนะคะฝากหน้าไม้สวยๆนะคะสุดคุ้มทั้งสามต้นในชุดที่ห้าไว้ด้วยจ้ามาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่หกนะคะชุดที่หกจะได้อะไรไปบ้างต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเทพโสธรนะคะเป็นบอนกาบกึ่งบอนแข้งนะคะมีชื่อว่าเทพโสธรต้นนี้จะออกโทนหวานๆนะสวยน่าเก็บนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะให้ไปอีกหนึ่งต้นค่ะกระบี่นายร้อยติดป้ายขาวมาแล้วนะคะฟอร์ม ฟอร์มใบสวยมากนะคะแล้วก็นะคะต้นสุดท้ายค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าวาสุกรีนะคะพื้นใบสีชมพูขอบใบเขียวฟอร์มใบดกนะฝากไว้ด้วยนะคะหน้าไม้นะคะทั้งสามต้นชุดสวยๆนะคะเป็นชุดที่หกค่ะมาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่เจ็ดนะคะจะมีอะไรบ้างนะคะต้นแรกเลยนะคะด่างสวยมากนะคะจะเป็นมณีล้อมเพชรแผลงนะต้นนี้จะออกเหลืองส้มนะคะต้นนี้จะออกเหลืองส้มนะน้องมีประมาณสามใบนะคะแล้วก็จัดต้นนี้ให้ด้วยนะลูกไม้ใบไผ่ค่ะลูกไม้ใบไผ่โทนสีเขียวอมชมพูนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณเจ็ดเซนนะคะลูกค้าจ๋าฟอร์มใบดกมากนะแล้วก็ต้นนี้ค่ะมีชื่อว่ามนมายานะติดด่างชมพูอันนี้คือการติดด่างชมพูของเขาเนาะเป็นไม้ลักษณะทรงใบไทยนะคะใบหนาก้านแข็งแรงนะคะสามารถเลี้ยงธรรมชาติเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะฝากไว้ด้วยค่ะหน้าไม้นะคะสวยๆทั้งสามต้นอยู่ในชุดที่เจ็ดค่ะต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่แปดนะคะชุดที่แปดจะได้อะไรไปบ้างต้นแรกนะคะต้นนี้นะป้ายแดงสวยมากค่ะมีชื่อว่าเท้ารำไพนะคะให้ดูการป้ายของเขาเนาะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะจะออกโทนแดงสดๆเลยนะคะต้นนี้นะน้องมีประมาณสามใบกับอีกหนึ่งหลอดค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะนำเสนอมากๆค่ะนะคะน้องเป็นลูกไม้ใบหอกโทนสีเข้มนะต้นนี้จะเป็นโทนสีเข้มนะฟอร์มใบดกนะคะให้เป็นหนึ่งกระถางค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพญากำพุทธนะคะซึ่งแผงมาจากพญาดำรงราชานุภาพนั่นเองค่ะใครชอบไม้พื้นสีแดงๆใบมันเงานะคะเก็บได้เลยนะนะคะฝากอีกหนึ่งรอบค่ะหน้าไม้ทั้งสามต้นอยู่ในชุดที่แปดค่ะ ที่หน้าไม้ในชุดที่เก้านะคะชุดที่เก้าจะได้อะไรไปบ้างนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเพชรสามพันนะคะเป็นไม้ใบไทยโทนสีชมพูเม็ดแดงใหญ่นะต้นนี้คือสวยมากนะคะน้องมีประมาณ สี่ถึงห้า ใบนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่านะคะพญามนนะเป็นไม้โทนสีเข้มๆโชว์เม็ดสวยนะเม็ดละเอียดนะคะขึ้นบริเวณเต็มใบเลยนะคะต้นนี้นะเป็นโทนสีเข้มนะคะใครชอบเก็บได้เลยนะเป็นงานโชว์เม็ดค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะนำเสนอมากๆค่ะมีชื่อว่ามณีล้อมเพชรนะขึ้นด่างมาสวยด่างเข้มน่าเก็บนะคะฝากไม้นะคะสวยๆทั้งสามต้นในชุดที่เก้าไว้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่สิบนะคะชุดที่สิบลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างต้นแรกค่ะต้นนี้นะมีชื่อว่าพรหมพิมานนะคะขึ้นป้ายเขียวชัดเจนนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณนะคะแปดเซนนะฟอร์มใบดกแล้วนะคะต้นนี้นะส่วนต้นนี้นะคะเป็นไม้เก่านะคะมีชื่อว่ามัคควานรังสรรค์ค่ะใครชอบต้นนี้เก็บได้เลยนะคะนำไปจัดเป็นไม้ชุดนะคะให้ในราคาที่เก้าสิบเก้าบาทค่ะชุดไหนถูกใจชุดไหนเก็บได้เลยนะแล้วก็ต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าเจ้าพระยานาหมื่นนะโตไปจะกัดสีชมพูเต็มใบนะคะต้นนี้นะคะสวยมากๆใครชอบเก็บได้เลยมีติ่งหูใต้ใบด้วยนะคะต้นนี้นะนะคะย้ำกันอีกรอบค่ะหน้าไม้สวยๆทั้งสามต้นนี้นะคะอยู่ในชุดที่สิบค่ะต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่สิบเอ็ดนะคะจัดโทนแดงๆให้สักหนึ่งชุดนะคะต้นนี้เลยนะคะไม้ป้ายต้นนี้นะมือชื่อว่าองค์หญิงทอฝันนะคะติดป้ายชมพูมาสวยมากนะคะ ยิ่งโตยิ่งกัดสีสวยนะต้นนี้นะคะองค์หญิงทอฝันค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ามณีเมืองนนท์เป็นไม้ใบไทยโตขึ้นไปเขาจะด่างเนาะเขาจะค่อยๆด่างตอนโตนะคะมีชื่อว่ามณีเมืองนนท์เป็นไม้ใบไทยนะคะออกโทนสีน้ำตาลอมแดงเม็ดสีชมพูสวยมากค่ะแล้วก็จัดฟอร์มกอให้อีกสักหนึ่งกระถางแล้วกันเนาะเป็นลูกไม้ใบไทยจะออกโทนสีแดงนะคะใบไทยใบใหญ่ยักษ์ค่ะต้นนี้นะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะลูกค้าควรเลี้ยงให้สร้างหัวนะเขาจะใบใหญ่มากๆค่ะน่าเก็บนะจ๊ะฝากไว้ด้วยค่ะหน้าไม้สวยๆโทนแดงๆในชุดที่สิบเอ็ดค่ะต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่สิบสองนะคะชุดที่สิบสองก็ให้โทนแดงๆไปเนาะนะคะอ่ะต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้ค่ะออกโทนสีชมพูอมแดงนะคะฟอร์มใบดกนะคะต้นนี้นะใบเบี้ยยังอยู่ครบนะคะใครชอบโทนนี้เก็บได้เลยนะคะลูกไม้หนึ่งกระถางนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้ใบไผ่นะคะหนึ่งกระถางลูกค้าจะได้ไปสองสองต้นนะใครกำลังเริ่มเก็บใบไผ่เก็บได้เลยนะกระถางนี้จัดให้แบบฟอร์มกอนะคะลูกค้าไปเปลี่ยนขึ้นกระถางหกนิ้วนะคะจะขึ้นฟอร์มแตกกอสวยมากๆค่ะแล้วก็จัดต้นนี้ให้นะคะไซส์ใหญ่ไซส์โตล้นกระถางสี่นิ้วนะซับเจริญค่ะป้ายแดงๆสวยๆนะคะให้เป็นหนึ่งกระถางค่ะซับเจริญนะคะลูกไม้นะคะแล้วก็ต้นนี้ก็ลูกไม้ฟอร์มกอนะคะนะคะย้ำกันอีกรอบนะหน้าไม้สวยๆทั้งสามต้นอยู่ในชุดที่สิบสองค่ะ ต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่สิบสามนะคะชุดที่สิบสามลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างต้นนี้นะคะติดป้ายเขียวมาแล้วนะมีชื่อว่าพรหมพิมานนะคะป้ายดีเลยนะใบใหม่คือป้ายสวยมากๆค่ะให้เป็นหนึ่งกระถางค่ะแล้วก็จัดตับจังหวัดให้หนึ่งถึงสองต้นนะคะต้นนี้นะจังหวัดอ่างทองค่ะนะคะโทนสีนะคะออกโทนสีส้มๆโอรสนะคะสวยมากค่ะเป็นไม้เก่านะคะแนะนำให้เลี้ยงนะคะทำฟอร์มก่อนนะต้นนี้จะสวยมากๆค่ะแล้วก็อีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่จัดให้นะทรงใบกลมยับๆนะคะโทนสีสวยค่ะมีชื่อว่าจังหวัดพัทลุงค่ะต้นนี้นะนะคะสามต้นนี้นะคะอยู่ในชุดที่สิบสามค่ะต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่สิบสี่นะคะชุดที่สิบสี่มีอะไรบ้างโอ้โหสวยมากค่ะชุดนี้ก็น่าเก็บนะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าก้าวพับนะคะป้ายแบบว่าขึ้นป้ายขาวมาแล้วเนาะตัวป้ายเม็ดแดงของเขานะคะจะกระจายอัดแน่นเต็มใบแล้วก็ขึ้นงานป้ายขาวหรือป้ายเหลืองนะต้นนี้สวยแน่นอนค่ะรับประกันนะแล้วก็ให้ไม้ป้ายนะคะสวยๆไปอีกหนึ่งกระถางค่ะลูกค้าจ๋าต้นนี้มีชื่อว่านารีบุรพานะคะไซส์ใหญ่ไซส์โตล้นกระถางสี่นิ้วความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด เซนแล้วนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะใครยังไม่ได้เก็บเก็บได้เลยนะคะมีชื่อว่าพันดาวนะคะตอนนี้จะออกพื้นขาวอย่างเดียวโตไปจะมีเม็ดสีแดงกระจายเต็มใบนะคะน้องเป็นไม้เก่าที่น่าเก็บนะเป็นไม้โชว์สีเม็ดโชว์พื้นโชว์แบบว่านะคะโชว์กระดูกสวยเลยนะคะพันดาวเลี้ยงไปไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะฝากไว้ด้วยนะหน้าไม้สวยๆสุดคุ้มอยู่ในชุดที่สิบสี่ค่ะต่อกันที่รายการชุดที่สิบห้าชุดที่สิบห้าจะได้อะไรไปบ้างนะคะให้ไม้โทนดำไปหนึ่งกระถางค่ะลูกค้าจ๋าต้นนี้นะคะเป็นไม้โทนดำโทนสีเข้มนะคะมีชื่อว่ามหาอำนาจค่ะต้นนี้โตไปจะกัดดำและขึ้นเม็ดแดงนะคะสวยมากๆนะอยากให้เก็บค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะป้ายดีป้ายเข้มค่ะนะคะซับจะเอ้ยต้นนี้ไม่ใช่สิอับสรสวรรค์ค่ะอับสรสวรรค์นะจัดไปให้หนึ่งต้นค่ะป้ายแดงๆนะคะสวยมากๆนะคะแล้วก็อีกหนึ่งต้นที่จัดให้นะต้นนี้มีชื่อว่าซับเจริญนะคะลูกค้าจ๋าเขาจะมีลักษณะที่คล้ายกันนะคะลูกค้าลองไปเทียบกันดูนะต้นนี้อับสรสวรรค์ส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่าซับเจริญและอีกหนึ่งต้นที่ให้ไปในชุดนี้นะมหาอำนาจค่ะหน้าไม้สวยๆสามต้นนี้จัดอยู่ในชุดที่สิบห้าค่ะที่หน้าไม้ในชุดที่สิบหกนะคะชุดที่สิบหกจัดบอนกาบให้หนึ่งชุดนะต้นนี้เป็นลูกไม้กาบนะคะโทนสีเขียวโตไปเขาจะขึ้นนะคะกระดูกอมชมพูแล้วก็ต้นนี้นะเป็นบอนกาบที่มีติ่งหูใต้ใบด้วยนะคะต้องรอให้เขาสมบูรณ์ก่อนนะเขาจะมีติ่งหูใต้ใบนะคะเป็นลูกไม้กาบนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้กาบโทนสีขาวกระดูกเขียวนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณนะคะสิบสองเซนนะคะกาบสวยนะแล้วก็ให้ต้นนี้ไปด้วยค่ะนะคะเป็นกาบด่างนะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเทพสายรุ้งนะคะใครชอบเก็บบอนกาบด่างเก็บได้เลยนะชุดนี้ก็สวยและน่าเก็บนะคะฝากไว้ด้วยนะหน้าไม้สวยๆทั้งสามต้นในชุดที่สิบหกค่ะ ต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่สิบเจ็ดนะคะชุดที่สิบเจ็ดลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างนะคะต้นนี้นะขึ้นด่างมาสวยมากค่ะมีชื่อว่ามงคลปฐมนะคะด่างขาวกระดูกแดงสวยค่ะความสูงอยู่ที่ประมาณสิบสองเซนนะคะแล้วก็ไม้ไม้ป้ายต้นนี้นะคะที่จัดให้นะมีชื่อว่าพรเจ้าสัวนะคะติดป้ายมาทุกใบนะคะจัดให้อีกหนึ่งกระถางค่ะชุดนี้ก็สวยน่าเก็บนะส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่าชินนะบัญชรนะคะกัดเม็ดสีชมพูขึ้นมาแล้วนะโตไปจะกัดเม็ดสีชมพูอมม่วงแล้วก็ขึ้นงานกระดูกเข้มนะคะจะออกโทนดำด้วยนะคะสวยมากๆค่ะชินน้ำบัญชรนะคะมงคลปฐมพรเจ้าสัวสามต้นนี้อยู่ในชุดที่สิบเจ็ดค่ะต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่สิบแปดนะคะจัดต้นนี้ให้นะคะหนึ่งกระถางนะคะมีชื่อว่าพรหมพิมานนะติดป้ายแดงสวยๆนะคะหลอดใหม่มาก็ติดป้ายฮาร์ปมาเลยนะคะต้นนี้นะความสูงอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ เซนนะคะแล้วก็ต้นนี้เป็นบอนกาบค่ะมีชื่อว่าเทพโสธรนะคะจะเป็นบอนกาบกึ่งบอนแข้งนะคะเป็นบอนกาบที่น่าสะสมนะมีชื่อว่าเทพโสธรค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้กาบนะคะโทนใบลักษณะใบเขาจะออกแปลกๆเนาะใครชอบนะคะเก็บได้เลยนะความสูงอยู่ที่ประมาณสิบสี่เซนนะคะจะเป็นบอนกาบที่โตเร็วนะคะต้นนี้นะนะคะเทพโสธรลูกไม้กาบและพรหมพิมานอยู่ในชุดที่สิบแปดค่ะต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่สิบเก้านะคะชุดนี้ก็สวยน่าเก็บนะคะอ่านเริ่มกันที่ต้นนี้เลยเป็นไม้ด่างเข้มนะคะเดี๋ยวให้ดูลายใบก่อนนะเป็นไม้ใบไทยนะคะจะมีความด่างแดงและด่างชมพูนะคะด่างดีทุกใบที่สำคัญนะคะซับพูนผลจะแตกหน่อเร็วด้วยนะกระถางนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณสิบหกเซนแล้วนะคะเป็นไม้ที่แข็งแรงค่ะแล้วก็ต้นต่อมานะคะใครยังไม่ได้เก็บต้นนี้เก็บได้เลยนะมีชื่อว่าปิ่นกินรีนะคะขอบชั้นนอกเขาจะออกโทนสีแดงเข้มๆขอบชั้นในจะออกโทนสีเขียวเนาะน้องเป็นบอนกาบกึ่งบอนแข้งนะคะต้นนี้เลี้ยงนอกตู้โทนสีจะเข้มมากค่ะแล้วก็อีกหนึ่งต้นนะคะที่นำเสนอนะเป็นลูกไม้กาบนะคะเขาจะเป็นลักษณะออกด่างเปลือกนะโทนสีชมพูเริ่มไล่นะคะไล่โทนเขียวมาแล้วนะต้นนี้นะคะใบใหม่จะมาลักษณะนี้นะคะโตไปสวยมากๆค่ะลูกค้าจ๋าเป็นลูกไม้กาบนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณสิบแปดเซนแล้วนะคะกาบใหญ่กาบดกต้นแข็งแรงนะคะต้นนี้จะโตเร็วนะคะใครชอบแบบว่าลูกไม้กาบนะคะเอาไปลุ้นได้นะคะต้นนี้คือสวยมากค่ะฝากนะคะหน้าไม้สวยๆทั้งสามต้นในชุดที่สิบเก้าไว้ด้วยค่ะต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่ยี่สิบนะคะหน้าไม้ชุดนี้สวยมากๆน่าเก็บนะแนะนำต้นแรกเลยนะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านแต่จะเป็นเศรษฐีพันล้านหน้าแดงนะคะจะออกโทนสีเข้มๆแบบนี้นะหนึ่งกระถางลูกค้าจะได้ไปสามต้นอันนี้เป็นนางฟ้าจำแลงส่วนต้นนี้แอมจำชื่อไม่ได้นะคะให้ไปแบบฟอร์มกอเลยนะแล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้เก่านะคะมีชื่อว่านายมั่นปืนยาวโตไปจะกัดเม็ดแดงนะคะแดงเต็มใบตัดด้วยงานกระดูกเขียวนะคะเริ่มเม็ดแดงเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะลูกค้าจ๋านะคะต้นนี้คือสวยมากนะคะแล้วก็ต้นสุดท้ายค่ะต้นนี้นะมีชื่อว่าเจ้าหญิงนะโทนสีแดงขอบใบเขียวนะคะต้นนี้คือสวยและน่าเก็บอีกเช่นกันนะคะฟอร์มใบดกเลยนะมาดูกันอีกรอบนะคะหน้าไม้สวยๆทั้งสามต้นอยู่ในชุดที่ยี่สิบเป็นชุดที่สุดท้ายแล้วค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน อี พี ที่สอง ร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ มีชุดไหนถูกใจโดนใจกันบ้างไหมคะ หนึ่งชุดมีทั้งหมด สาม ต้นนะคะ จัดให้ในราคาที่ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ ค่าจัดส่งเหมาเหมาอยู่ที่ สามสิบเก้า บาทนะ สั่งได้เลยไม่จำกัดจำนวนชุดนะคะ จะรับ สอง ชุด สาม ชุด หรือ สิบ ชุด ก็ค่าจัดส่งเหมาเหมา สามสิบเก้า บาทนะคะ รอบการจัดส่งของ อี พี ที่ สองร้อย นะคะ เจ็ดสิบสอง นี้จะเป็นรอบการจัดส่งในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกหนึ่งรอบเนาะนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ในการสั่งซื้อบอนสีค่ะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า บ้านนะบอนสีค่ะ เบอร์นี้สามารถโทรและแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติมได้นะคะนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคลิปนี้นะคะ จัดมาให้พิเศษเลย สาม ต้น เก้าสิบเก้า บาทนะคะ หนึ่งชุดมี สาม ต้น เก้าสิบเก้า บาท เป็นชุดสุดคุ้มมากๆค่ะ แต่ก็จะมีบวกค่าจัดส่งเหมาเหมา สามสิบเก้า บาทนะ สั่งได้เลยไม่จำกัดจำนวนต้นค่ะ ก่อนจะจากลากันไปนะ ต้นนี้ค่ะมีชื่อว่านะคะศิลาหุ้มทอง แต่จะเป็นโทนสีดำๆนะคะ จะเป็นโทนสีเข้มๆนะคะ ไม่ติดด่างนะ เลี้ยงนอกตู้คือดีมากนะคะ ใบใหญ่ใบยักษ์แบบนี้เลย ใครชอบไม้แข็งแรงนะคะ เก็บได้เลยนะ ศิลาหุ้มทองโทนเข้มๆค่ะนะคะ แอมทำจำนวนแล้วนะคะ ฝากติดตามสวนแอมด้วยนะนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ไม้ดีๆ ไม้สวยๆ ราคาเบาๆ ที่เรานำมาแบ่งปันในทุกๆคลิปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แอมต้องขอตัวไปเตรียมนะคะ เตรียมดินเพื่อปลูกบอนสีวันพรุ่งนี้ก่อนนะคะ ขอให้ลูกค้านะคะ มีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะ เจอกับแอมได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาค่ะ สวัสดีจ้า